พอสมควรแต่มองเห็น สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะสวัสดีรอบ บ่ายๆนะคะเอาคงไม่บ่ายแล้วนะเกือบจะเย็นแล้วนะจ๊ะลูกค้านะสวัสดีทุกคนเลยนะคะลูกค้า เห็นชัดกันไหมเอ่ยนะคะก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะมาเลยนะคะสวัสดีทักทายทุกคนนะคะสวัสดีรอบเย็นนะจ๊ะพบกันอีกแล้วนะคะที่เต้นท์รถมือสองระยองบุญชัยยะค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันก่อนเนาะกติกาไม่ยากเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะง่ายๆเลยนะคะแค่นี้พอนะคะนิ้วมีไหมคะจิ้ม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 แชร์เข้าไปได้เลยนะคะมาเลยออกรถใช้เงินแค่100 บาทนะคะเชิญทางนี้นะคะวันนี้จะมาเป็นเก๋ง Vios Vios ทางนี้ Vios นะคะและยาริสกันนะคะวันนี้ใครที่เป็นสาวก Vios กับ Toyota Yaris นะคะต้องมาตามเลยนะคะต้องอย่าพลาดนะคะราคาดีสุดๆแล้วรถสวยมากๆนะคะคุณลูกค้า เข้ามากันเรื่อยๆนะคะเริ่มเข้ามากันอย่างหนาแน่น นะคะเริ่มเข้ามากันอย่างหนาแน่นนะคะลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมๆกันนะคะคุณลูกค้าเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะได้ไปทีเดียวนะจ๊ะ เอาวันนี้ใครชอบสีเขียวกันบ้างคันนี้เลยนะคะสีเขียวเหนียวซับกันไปเลยนะคะ Toyota Yaris สีเขียวรถปี 2018 เลยนะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะราคาก็ต้องบอกก่อนว่ากำลังดีนะคะราคา 430,000 บาทนะคะรถปี 2018 โปรโมชั่นผ่อนไปเลย 2,000 บาทถึงปีหน้าผ่อนไปเลยนะคะ 2,000 บาทเท่านั้นสำหรับเก๋ง Toyota Yaris โอ้โห จัดโปรโมชั่นแรกจริงๆนะคะเก๋ง Toyota Honda ซีวิกผ่อนถูกๆแค่ 2,000 บาทเอาสิจ้าคุณชัยยะจัดให้โปรดีขนาดนี้นะคะไม่คว้าไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ใครมีคำถามอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าที่น่ารัก นะออกง่ายค่ะขอแค่ลูกค้านะคะคุณสมบัติไม่ติดแบล็คลิสต์ อาชีพชัดเจนนะคะเอกสารชัดเจนเนาะออกรถได้เลยหรืออาชีพอะไรลูกค้าปรึกษาก่อนบางทีเมย์มีทางช่วยนะคะแต่ต้องคุยกันนะคะเราต้องคุยกันตรงๆนะคะในบางเคสนะคะมันก็พอไปได้อยู่นะคะนะบางคนไม่มีอาชีพอะไรอย่างนี้คุยกันก่อน นะคะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวช่วยดูแลให้เลยแชร์แล้วค่ะคนสวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่คันแรกอ่ะ Vios ก่อนดีกว่าคันนี้แล้วก็ Vios คันไหน Vios คันนี้ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 3RD นะคะ ชุดแต่งคือดีมาก เป็นชุดแต่ง 3RD รอรถจ้าได้เลยนะคะอาทิตย์หน้านะคะลูกค้านะคะ อ่ะชุดแต่ง 3RD นะคะจากโรงงานเลยนะคะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะคะชุดแต่งรอบคันเนาะแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันนะคะตัวนี้ 3RD นะคะตัวนี้สวยงามมากๆราคา 400,000 บาทนะคะได้รถปี 2017 เนาะไฟตัดหมอกอะไรครบมากๆเลยตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าเป็นชุดแต่ง 3RD คันนี้นะคะเป็นเบาะหนัง ดูแล ทำความสะอาดง่ายแต่ตอนนี้เบาะยังไม่มีใช่ไหมอ๋อเบาะถอดออกมาทำความสะอาดอยู่นะคะคุณลูกค้านะคะเบาะไม่มี <laughs> นะคะเบาะถอดออกมาทำความสะอาดอยู่นะจ๊ะ 2,000 ถึงปีหน้าค่ะคุณลูกค้าใช้เงินออกรถ100 บาทพอตัวนี้นะคะชุดแต่ง 3RD เลยจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆใครอยากได้ Vios เครื่อง 1,500 ไว้ไปขับ สวยๆดูดีนะคะแล้วได้ตัวแบรนด์ในราคาไม่แพงบุญชยะขายถูกที่สุดในจังหวัดระยองแล้วต้องบอกเลยนะคะเต็นท์นี้การันตีให้ด้วยอะไรเอ่ยโอ้โหรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีไปเลย รับประกันเครื่องเกียร์1 ปีรับประกันดูแลหลังการขาย กล้าระบุในสัญญาซื้อขายว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่มาบุญชยะนะคะกล้าระบุลงไปเลยในสัญญาซื้อขายว่ารถของเราทุกคันนะคะต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อไม่มานะคะตรวจเจอยินดีรับซื้อคืนเดี๋ยวเมย์จะให้ดูชุดแต่งดิฟฟี่กันได้เบาะเราก็ไม่ต้องไปดูมันนะคะเราจะต้องมาดู ชุดแต่งดิฟฟี่ บอกเลย ว่าสวยมาก คันนี้นะคะหน้าจอนะคะ มีหน้าจอเป็นทัชสกรีนได้นะคะลูกค้านะ ลูกเล่นมากมายเนาะลูกค้าก็ลองมาเลือกมาเล่นดูได้ที่ร้านนะคะคุณลูกค้านะ ได้ชุดแต่งดิฟฟี่ไปด้วยนะคะมูลค่าประมาณน่าจะมี 6,000 อัพนะคะคุณลูกค้าได้ไปเลยฟรีๆนะคะคุณลูกค้านะสำหรับคันนี้โอ้โหโตโยต้าแอร์เย็นเจี๊ยบเลยต้องบอกก่อน นะคะคันนี้แอร์เย็นแน่นอนนะคะคุณลูกค้านะเครื่อง หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบระบบสัมผัส touch screen ได้นะลูกค้าขาใครสนใจทักมาเลยนะคะกับ Toyota Vios 3RD คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆแต่เบาะขออนุญาตยังไม่เรียบร้อยนะจ๊ะเพราะว่ากำลังถอดทำความสะอาดอยู่เด้อ ลูกค้าสนใจลูกค้าทักแชทกันเข้ามาคันนี้สวยจริงๆใช่แล้วนะคะลูกค้าได้มาดูเองแล้วเนาะสวยแน่นอนค่ะคันนี้สวยมากๆแล้วราคาไม่แรงด้วยเนาะ นะคะรถสวยนะคะไม่มีประวัติไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะคะคุณลูกค้าขอแค่อย่างเดียวลูกค้าติดแบ็คลิส ติดบูโรก็เงินออกรถ100 บาทได้เลยนะคะ คุณสมบัติคือไม่ติดแบ็คลิสบูโรออกรถ100 บาทจ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะก็ทักแชทกันมาเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันกันหน่อย ใครสนใจนะทักแชทเลยนะคะกับ Vios 3RD คันนี้นะคะจองก่อนได้ก่อนนะคะอย่าพลาดเลยโปรโมชั่นดีๆออกรถ100ผ่อน 2,000 บาทถึงปีหน้าใครสนใจทักแชทมามีคันเดียวเท่านั้น 3RD สวยๆแบบนี้เบาะหนังนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายแน่นอนอ่ะขอต่อกันที่ โตโยต้า ยาริสสีเขียว มานะคะมาเลยมาเลยใจ มาเลยมาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอตากล้องทำกล้องแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ นั่งงอคอหักอยู่ ใครมีคำถามอะไรเชิญคอมเมนต์เลยนะคะสวัสดี70กว่าคนดูทุกท่านนะคะบุญชยะเนี่ย ลูกค้าแฟนเพจทุกท่านน่ารักตรงนี้แหละคือจะมาดูไลฟ์ของเราตลอดนะคะไม่เคยมีลดลงเลยนะคะไม่เคยน้อยกว่า70กว่าท่านเลยขอบคุณมากๆจริงๆนะคะที่ ติดตามนะคะดูไลฟ์สดของเรานะคะทุกๆครั้งเลยแล้วบางท่านนะคะก็แชร์ให้เราด้วยนะคะคุณลูกค้านะบางท่านก็แชร์ให้เราด้วยเอานิ้วออกจากกล้องหน่อย โอเค นะคะ มาเดี๋ยวเริ่มกันที่ยาริสคันนี้ ไปค่ะ โตโยต้า ยาริสนะคะตัวนี้เครื่อง 1,200 เป็นตัวรองท็อปนะคะตัวนี้ แบ็คทั้งหมด9ลูกชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน จังหวัดระยองวนใจ ฟรีจัดโอนประกันภัยพรบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้ว นะคะคันนี้ออกรถที่100 บาทเน้นเลย รถจะให้ ใช้เงินออกรถแค่100 บาทได้เลยถ้าคุณมาที่นี่นะคะนะหมดแล้ว สีก็ฟรีมูลค่าประมาณ 2,000 บาทพรบรถยนต์ประมาณ 600-700 ฟรี การโอนกว่าบาทฟรีค่ะทุกรายการฟรีหมดแล้วฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีตรวจสอบตรวจเช็คระบบทุกอย่างเลยให้ศูนย์ดูแลนะคะ ให้ศูนย์ดูแลเลยค่ะใช้เงินออกรถ100 ขออนุญาตคุยรายละเอียด นะคะใครสนใจนะคะ เข้ามาเลยนะคะกับยาง สีเขียวคันนี้ เติม ไปดูเต็นท์อื่นลูกค้า จะเอาออกมาขี่เขาไม่ทำรอยเล็กให้เลยเขาไม่ขัดนะคะต้องทำความสะอาดทั้งหมดค่ะ แน่นอนนะคะคุณลูกค้าของเรา รถของเราส่วนมากจะไม่ค่อยมีรอยนะคะเพราะว่าเรารับซื้อ ส่วนมากก็จะเป็นรถแบบ สภาพดีค่ะไม่ค่อยมีริ้วรอยค่ะรับประกันได้คนตัดยางนะคะยางต้องเป็นส่วนของตัวเองนะคะนะถ้าเป็นลูกจ้างได้รับค่ะ นะจ๊ะ ออกรถใช้เงิน100 บาทนะคะคุณลูกค้าใครสนใจอยากออกรถทักมาทักปรึกษาคุยกันนะคะสำหรับอาชีพไหนก็ ปรึกษาคุยกันอ้าวใครกดหัวใจมันเนี่ยนะคะคนกดหัวใจนี่ต้องหน้าตาดีมากๆกดไปรัวๆเลยจ้ะขอบคุณมากนะคะคันนี้เนาะชุดแต่งคันนะคะคุณลูกค้าคุณออกไป คุณไม่ต้องแต่งใดๆแล้วไม่ต้องแต่งใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะนะคันนี้ครบจริงๆจ้าครบจริงๆนะจ๊ะคุณลูกค้าโอ้โหภายในดูใหม่มาก คันนี้นะจ๊ะเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 39,000 กิโลโอ้โหไมล์วิ่งน้อยจริงๆเลยนะคะลูกค้าเป็นรถมือเดียวออกจากเจ้าของแค่คนเดียว นะคะ บุญชัยยะเต็นท์รถนะคะเน้นขายรถมือเดียวนะคะเจ้า มือเดียวออกมาก็คือถ้าคุณเอาไปก็จะเป็นมือที่2นะคะไม่มีรถช้ำไม่มีรถชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อใดทั้งสิ้นนะคะเราไม่ได้ เน้นขายได้แบบ คือขายแพงนะคะแต่ก็ เน้นจำนวนนะคะที่ขายได้เยอะๆนะคะแล้วเราไม่มีการเอารถย้อมแมวมาขายลูกค้าเนาะเพราะว่าการดูแลหลังการขายของเราเรามีนะคะถ้าเราเอารถไม่ดีมาเราก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบดูแลให้ลูกค้านะคะเราตัดปัญหาไปเลยเอารถดีๆมาขายเพื่อที่ปัญหาไม่เกิดลูกค้าก็ขี่ไปยาวๆเต็นท์ก็ไม่ต้องซ่อมเต็นท์ก็ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะไม่ต้องปึก ง่ายนะเป็นผลดีกับเต็นท์นะคะ เพราะว่าเราอย่าลืมเราต้องมีประกันรับประกันดูแลหลังการขายให้ลูกค้านะคะถ้าลูกค้าออกรถไปรถมีปัญหาเต็นท์ต้องรับผิดชอบนะคะคุณลูกค้าไม่ใช่ว่าจะทิ้งลูกค้านะดังนั้นเราจึงต้องเอารถที่ดีมาขายค่ะเพื่อตัดปัญหาการดูแลของเต็นท์ไปได้ ใช่ไหมพูดถูกไหมคะถูกต้องนะคะเพราะว่าเราเน้นขายแบบนี้มานานแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องแบบ เอากำไรอะไรเยอะแยะนะคะเน้นพออยู่ได้เนาะก็ขอแค่ลูกค้าออกไปแล้วรถสวยรถประทับใจนะคะขับดีก็โอเคแล้วนะลูกค้าสนใจคันนี้ลูกค้าทักแชทมานะคะ Toyota Yaris สีเขียวปี 2018 นะคะเครื่อง 1,200 เป็น เติมน้ำมัน E20 ได้นะคะเติมน้ำมันเบนซินได้เลยปกตินะคะคุณลูกค้านะลูกค้าสนใจลูกค้าทักมาเลยนะคะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะเครื่อง 1,200 เนี่ยประหยัดมากๆถ้าใครได้ลองใช้นะคะบางคนถ้าใช้เครื่อง 1,800 อยู่ แล้วลองใช้ 1,200 จะบอกเลยว่าแตกต่างกันมากมหาศาลบางคนใช้เอาไว้ ไปทำงาน นะคะเอาไว้ขับไปรับลูกเอาไว้ขับไปไหนก็แล้วแต่นะคะประหยัดน้ำมันมากๆลูกค้าขาอยากได้รถใช้ประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงดูแลหลังการขายที่ดีเชิญเต้นท์รถบุญชัยยะสิจ๊ะได้เลยใช้เงิน บาทจ้า อ่ะ ให้ไปวีบ้าง ลูกค้าอยากดูคันไหน คะพิมพ์เลยค่ะอยากดูเป็น Vios City Civic ก็พิมพ์กันเข้ามา วันนี้ขอนำเสนอเป็น Toyota Vios ตัวท็อปตัว G Good นะคะตัวนี้ชุดแต่งสเกิร์ตแล้วรอบคันครับ คันนี้นะคะสวยมากราคานะคะเอาไปเลยนะคะ 420,000 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจ Vios สี คันนี้ได้อยู่เครื่อง 1,500 ตัว G ตัวท็อปแค่ชุดแต่งสเกิร์ตก็10,000 กว่าบาท คันนี้เพิ่งติดสเกิร์ตให้ใหม่ๆเลยสวยงามมากๆ คันนี้นะคะภายใน เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน เบาะกำมะหยี่คอนโซลภายในจะเป็นสีดำนะคะตัววิทยุเครื่องเล่นครบเลยแอร์เป็นระบบออโต้นะคะคุณลูกค้านะเป็นกระจกนะคะเป็นไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าคันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยรถสวยแอร์เย็นเพลงเพราะเหมือนเดิม นะคะลูกค้าท่านใดนะคะอยากได้รถไว้ใช้งานใช้เงินแค่100 บาทประหยัด ได้อยู่โอ้โห Vios คันนี้นะคะสุดๆกันไปเลยนะคะสีด้วย ความสะอาดง่าย บางคนไม่ชอบสีขาวชอบดำก็ได้ ขาวชอบดำนะคะคุณลูกค้านะจ๊ะจัดไปเลยนะคะคุณลูกค้านะคันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันคุณขาใหม่มากๆแล้วได้ Toyota Vios ตัว G นะคะคุ้มนะคะตัว G ราคา 420,000 ฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบภาษีค่าจัดคนฟรี ทุกรายการค่ะ นะคะต้องกดไลค์กดแชร์มาเลยนะคะเบาะกำมะหยี่นะคะลายสวยๆสีน้ำเงิน น่าใช้มากๆแล้วตัวแบรนด์ Honda เอ้ย Toyota นะคุณไม่ต้องอวยเยอะเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ หางมากและ ประเทศไทย คุณสามารถ service ได้ทุกอย่างนะคะถ้าเป็นอะไหล่ของ Toyota ค่อนข้าง มากเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะคุณพี่ขา 3,000 ไม่ ว่า เราไม่มีนะ แต่ ตาม กันบ้างทางนี้เลยเรากด นะ100 บาทจริงๆ แล้วจ้าบางทีอาจจะจุดเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้านะสะดุดเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ขาเป็นไงคะ โตโยต้า Vios สวยๆแล้วก็โตโยต้ายาริสสวยๆนะคะแล้วก็โตโยต้า Vios อีกคันหนึ่งนะลูกค้าชอบคันไหนเลือกเลย จีบเลือกจับเลือกจองกันจ้ะใช้เงินออกรถ100 บาททุกคันนะคะคุณจะชอบคันไหนแบบไหนไลฟ์สไตล์ไหนคุณก็ใช้เงินออกรถ1นะคะลูกค้าสนใจทักมาเลยไอเมย์ขอพาไปดูมาสด้าที่ติดสเกิร์ตหน่อยดีกว่าไป มาสด้า2 Skyactiv ค่ะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์เบนซินนะคะเครื่อง 1,300 รถปี 2017 แท้ๆเลยตัวนี้นะคะโอ้โหเป็นตัวแบ็คประตูนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตใหม่ นี้คุณขาหมื่นกว่า บอกแล้วว่าถ้าไม่สวยบุญชัยยะไม่ขายค่ะต้องสวยเท่านั้นดูสิเงาสะท้อนแสงมากคุณลูกค้า เอาใครจะเอาไว้ใช้งานจัดค่ะประหยัดน้ำมันที่สุดเครื่อง 1,300 5 ประตูค่ะรออะไรกัน รถเดิมแน่นอนการันตีถ้ามีชนซื้อไปเลยเต็มจำนวนเต็มราคา ใครสนใจคันนี้นะคะทักแชทมาเลยนะคะมาสด้า2สีแดงสวย <laughs> สีแดงสวยของลูกค้าสวยแล้วนะคะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคันนี้ราคา 430,000 บาทนะคะใช้เงินออกรถ100แต่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ นะแต่จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคุณลูกค้านะใครชอบเบนซินนะคะประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ 1,300 นะคะต้องคันนี้เลยเนาะสีแดงแรงฤทธิ์มากๆนะคะใครอยากได้ทักมาเลยนะคะใครอยากได้ทักมาเลยเดี๋ยววันนี้เมย์จะพาไปดูต่อที่ซีวิกดีกว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน พาไปที่สว่างมั่ง <laughs> ซีวิกอยู่หน้าบ้าน ไปค่ะ ต้องใจเย็นนะคะ <laughs> อย่าเกร็ง <laughs> ไปซีวิกกันดีกว่านะคะคุณลูกค้าอันติดมีไหมจ้า มีจ่าย นะจ๊ะ เอ้ยไปเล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 ย ต้องมาทางนี้นะคะไปเลยก็คือเดินไปเลยนะคะอันนี้เลย Honda Civic ตัว Hybrid เลิศมากค่ะมีเกเตอร์ให้ด้วยนะคะเอาติดเดี๋ยวรอสักครู่ ตัวนี้นะคะเป็นเอาติด 1.5 นะคะตัวนี้เอ้ยโอ้ยพูดผิด Honda Civic 1.5 นะคะเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ เตอร์เบาะหนังด้วยนะคะ จริงสวยแต่งทางใหม่ 120,000 กิโลจะ รุ่น F นะคะ Civic B ไหมทำไม่ได้คะลูกค้ามีอาชีพชัดเจนลูกค้าผ่อนได้หมดจ้ะนะ ลูกค้าคะใครชอบ Civic FB กันบ้างคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะรถสวยมากเบาะภายในสวยหรูดูดีมากๆราคา 480,000 บาทเป็นตัว H สีแดง H แท้เลยนะทั้ง H หน้า H หลังลูกค้านะ Honda นะคะของเรานะจ๊ะคันสวยมาก ราคา 480,000 บาทใช้เงินออก บาทนะคะเป็นตัว ลูกค้าสนใจทักมาเลยนะจ๊ะอยากได้พร้อมรายละเอียดขอเข้ามาได้เลย ขอกันเข้ามาเลยรีบจับรีบนะคะก่อนที่จะ เสียขาด ไปข้างในบ้านกันปะ ใครสนใจนะคะ Honda Civic คันนี้ลูกค้าก็ทักแชทมา อยากได้ทักแชทเลยนะคะอยากได้ทักแชทเลยค่ะ เอาติดค่ะเอาติดนะคะ เอาติด 1.8 ES Sport เรามีตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วย เสียงเป็นอะไรคะขาดได้แล้วค่ะบางทีเราไปหลุดจากสัญญาณไปนะคะขออภัยกลับมาแล้วเนาะ เอาติดนะคะ เอาติด 1.8 ES Sport เราอ่ะโอเค กลับมาที่เอาติดนะคะตัวนี้ อาติส 1.8 นะคะ ตัว ES Sport ราคา 520,000 จัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเหลือเงินกลับบ้านไปเลย 70,000 บาท เครดิตใสๆพนักงานบริษัทรับผ่านบัญชีมีประกันสังคม มาเลยไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรเหลือเงินกลับบ้าน 70,000 บาทสำหรับ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.8 ES Sport ตัวท็อป รถของเราไม่ใช่รถเช่าเป็นรถเจ้าของมือเดียวไม่มีการผ่านการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใหม่เป็นรถเดิมๆรถไมล์เดิมรถไมล์แท้ๆมีการันตีรถให้ทุกคัน นะคะคันนี้เหลือเงินกลับบ้านไปเลยนะคะ 70,000 บาทชุดแต่งล้อแม็กจากโรงงานค่ะนะคะภายในสวยหรูดูผู้ดีเป็นสีดำเบาะหนังเรียบหรูสไตล์อัลติสหรูหราหมาเห่าอยู่แล้วนะคะลูกค้านะขับไปนี่คือบอกเลยถ้าไม่แบบ ไม่ดูรวยไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คันนี้นะคะลูกค้าขาดอีก 30,000 บาทเกือบล้านนะคะบอกไว้ตรงนี้ขาดอีก 30,000 บาทเกือบ1 ล้านค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่ 980,000 มาเลยใครอยากได้อัลติสหรูหรูหราหราเหลือเงินกลับบ้าน 70,000 ใช้เงินออกรถแค่100คันนี้นะคะถือว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่าปกตินะคะ อัลติสเนี่ยป้ายแดงเขาขายกันอยู่ประมาณ 980,000 แล้วอะตัวเนี้ยค่ะลูกค้าสนใจลูกค้าทักมานะคะรถสวยจริงๆสวยไม่หลอกลวงลูกค้าแน่นอน นะ สวยนะคะขอบคุณค่ะรถสวยค่ะคุณลูกค้าสวยแน่นอนได้ไปไม่ผิดหวังนะคะชุดแต่งเรามีรอบคันแล้วคุณได้เป็นตัวท็อปไปนะคะไม่ต้องอวยเยอะไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรบายเยอะ เพราะว่ามันคือตัวท็อปนะคะออปชั่นเขาแน่นอยู่แล้วออปชั่นเขาแน่นทะลุจออยู่แล้วค่ะ นะจ๊ะ ลูกค้าสนใจลูกค้าทักมาเลยออกรถใช้เงินแค่100 บาทลูกค้าสนใจลูกค้าทักแชทมาเลยนะคะใช้เงินแค่100 เดียวเท่านั้นสำหรับการออกรถ ไม่มีปัญหาขอแค่เครดิตลูกค้าไม่ติดเดี๋ยวเราดูให้ทุกเคสออกรถใช้เงินแค่100 บาทจ้ะลูกค้าสนใจลูกค้าก็ทักแชทมานะคะ โอเคไหมโอเคไหมจ้าลูกค้านะออกรถใช้เงินแค่100 บาทนะคะสำหรับเต้นท์รถบุญชัยยะขอแค่ลูกค้าไม่มีประวัติแบ็คลิสต์เท่านั้นเองนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากยิ่งพนักงานยิ่งง่ายค้าขายอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจนะคะหรือจะเป็นกิจการส่วนตัวอะไรอยู่ก็แล้วแต่ขอมีเครดิตผ่อนอย่างน้อย6 เดือนถึง1 ปีนะคะสำหรับอาชีพอิสระทุกอาชีพเลยรับเหมาอิสระรับเหมาต่อเติมก่อสร้างที่เป็นแบบไม่มีเอกสารอะไรยืนยันเนาะต้องมีเครดิตผ่อนอย่างน้อย6 เดือนถึงปีค่ะใช้เงินออกรถ100 บาทไปเลยนะคะ วันนี้นะคะมีใครจะดูอะไรกันอีกไหม วันนี้นะคะมีใครจะดูอะไรกันอีกไหมนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากดูอะไรนะจ๊ะ อะไรนะ นิสสันมาร์ช สวยๆนิสสันมาร์ชนะคะคันนี้เลยนะคะนิสสันมาร์ชตัวนี้ปี 2019 เลยไมล์วิ่ง 14,000 กิโลผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทใช้เงินออกรถ 100 บาทจ้ะนิสสันมาร์ชปี 2019 นะคะคันนี้ ชุดแต่งนะคะเดิมๆมาจากศูนย์นิสสันมาร์ชไปเลยคันนี้รถปี 2019 เหลือประกัน100,000 กิโล service ให้คุณนะคะเข้าศูนย์ป้ายแดงไปได้เลยนะคะเหลือประกัน000,000อยู่ด้วย มาเลยใครชอบนิสสันมาร์ชสภาพใหม่เชิญทางนี้ไมล์วิ่ง 14,000 กิโลฟรีทุกอย่างแล้วค่าจัดค่าโอนประกันภัยพรบภาษี ฟรีหมดแล้วค่ะคันนี้ใครอยากจะได้ไว้ใช้งานนะคะเป็นรถอีโคคาร์ขนาดกำลังดีขนาดกำลังน่ารักนะคะคุณลูกค้าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับวัยทำงานบางทีวัยรุ่นวัยก็ สะดวกต่อการใช้นะคะเพราะว่าประหยัดน้ำมันมากๆแถมการขับขี่ค่อนข้างคล่องตัว รถเล็กนะคะเป็นรถขนาดเล็กคุณสามารถเข้าตอกซอกซอยได้แบบสบายๆเลยนะจ๊ะใครชอบนิสสันมาร์ชนะคะจัดไปเพราะแบรนด์นิสสันเนาะเป็นแบรนด์ที่คุณคู่ควรนะคะเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยแบรนด์เขาค่อนข้างดังอยู่พอสมควรอยู่คู่คนไทยมานานมากแล้วอะไหล่ค่อนข้างที่จะถูกนะคะลูกค้านะถูกก็ไม่แพ้โตโยต้า หาง่ายแล้วศูนย์บริการมีทั่วประเทศไทยมาตรฐานนะคะคุณลูกค้าใครชอบนิสสันมาร์ช ใช้เงินออกรถ100 บาทแวะมาเลยมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตผ่อนก็ใช้เงินออกรถ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะท่านใดสนใจอยากดูรูปรถเพิ่มเติมภายในภายนอกเครื่องยนต์หรือระบบต่างๆนะคะลูกค้าสามารถทักแชทขอรายละเอียดกับแอดมินได้เลยมีแอดมินเราคอยตอบอยู่นะคะคุณลูกค้า มีแอดมินเรานะคะคอยตอบคำถามลูกค้าอยู่นะคะคำถามทุกคำถามที่ลูกค้าอยากจะรู้นะคะ อ่ะลูกค้าอยากดูคันไหนลูกค้าก็คอมเมนต์มาเลย มาจ้ามาจ้ามาจ้า กลับมาที่เมย์นะคะวันนี้ เดี๋ยวรอก่อนว่าลูกค้าจะมีคำถามอะไรจะสอบถามนะคะใครมีคำถามอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะออกรถใช้เงินแค่100 บาทจบจริงนะคะต้องมาที่เต้นท์รถบุญชัยยะร้านเปิดบริการทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มใครอยากออกรถนะคะเชิญทางนี้เลยใช้เงินออกรถแค่100 บาทเท่านั้นนะคะเอกสารโคตรง่ายเดี๋ยวเมย์ดันเองทุกเคสนะคะทักมาคุยกันก่อนโอเคไหม เหมือนวันนี้ลูกค้าจะไม่มีใครดูอะไรกันแล้วนั้นวันนี้นะคะเมย์ก็จะขอตัวไปก่อน ใครนะคะที่มานะคะก็จะเจอป้ายหน้าร้านแบบนี้นะคะป้าย รถมือสองระยองบุญชัยยะนะคะมีประวัติ ไม่มีประวัติก็ออกรถ 1,000 บาทแต่วันนี้โปรโมชั่นพิเศษช่วงโควิด -19 เราจัดโปรคือออกรถ100 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทมาเลยป้ายของเราใหญ่ยักษ์มากคุณลูกค้าอย่าเลยสิจ๊ะ ป้ายบุญชัยยะนะใหญ่ที่สุดแล้วนะจริงๆเพราะว่าเต็นท์เราก็เป็นขนาดใหญ่พอสมควรนะรถเราก็มีในสต็อกก็ไม่ต่ำกว่า 200-300 คันนะคะคุณลูกค้าลูกค้าสนใจลูกค้าก็สอบถามรายละเอียดได้เลย นะ โอเคไหมจ๊ะ มีใครอยากดูอะไรกันอีกไหมถ้าไม่มีใครจะดูอะไรแล้วนะคะเมย์ก็จะขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะทุกคนพบกันในไลฟ์สดทุกวันนะเดี๋ยวเมย์ดูแลให้เองใครอยากออกรถทักมานะคะนั้นวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย